คำว่าอาจจะปรับฐานแรงเนี่ยถูกต้องถูกต้องที่สุดเลยนะฮะซื้อเข้าไปเถอะ Bitcoin เนี่ยซื้อเข้าไปเถอะหกหมื่นเจ็ดเนี่ยมันถูกถูกก็ไม่รู้ถูกยังไงเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อที่หนึ่ง Bitcoin นะครับเพราะฉะนั้นซื้อเข้าไปเถอะซื้อ ดี ซี เอ เฉลี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงก็รวยมันขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยก็วันนี้เชื่อสักทีถ้าซื้อมาตรงเนี้ยซื้อเข้าไปตรงเนี้ยทุกครั้งที่มีการขึ้นเนี่ยมันจะเป็น
ค่ะ
wave เริ่มต้นเนี่ยมันต้องเป็น wave หนึ่ง สองก่อนเสมอก่อนจะไปสาม สี่เนี่ยมันต้องหนึ่ง สองก่อนหนึ่งมันอยู่ไหนล่ะเราไม่รู้จริงๆเราต้องเดานะฮะวิธีเดาก็คือว่าเราเอาจากฐานตรงนี้ต่ำสุดจุดนี้
ครับ
ไปที่หนึ่งตรงนี้สมมุติเรามีราคาแค่นี้นะไปที่หนึ่งตรงนี้
อืม
นะเราก็รู้ว่าจุดที่ซื้อของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้ หกสิบจุดแปด
ครับ
เจ็ดสิบแปดจุดหก ตรงนี้ถ้ามันผ่านไปแล้วมันลงไม่ถึงแล้วมันขึ้นเลยขึ้นเลยก็แปลว่าตรงนี้เป็น running flat ก็หนึ่งไม่เป็นสองอะแต่หนึ่งลงมานิดหนึ่งเป็น A B C
ครับ
ไอ้ซื้อตอน break new high เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นนี้ขึ้นไปปั๊บเนี่ยมันจะลงมาตรงนี้เราก็ทำเป้าอย่างที่เราเคยชินกันอะว่าลุงชอบทำเป้าเป็นสีแดงเรื่อยๆไว้อย่างนี้เนี่ยจุดซื้อของเราจุดซื้อที่หนึ่งที่สองที่สามเฉลี่ยซื้อตรงนี้ซื้อ
อืม ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วตรงนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ได้ average ที่ต่ำนี่ก็เป็นตำราธรรมดา แต่ลงไม่ถึง
ฮะ
เมื่อลงไม่ถึงเมื่อกลายเป็น
อืม
running flat หนึ่งแล้วก็ A B C อะไรว่าไปเพราะฉะนั้นให้ซื้อที่
ครับ
break new high break new high ก็วันนี้
อืม
break ละเนี่ย break ละวันนี้
ครับ
ก็ซื้อวันนี้เนี่ย break new high
อืม
วันนี้วันนี้กำไรละเห็นไหมอ้าวมันสายไปแล้วเอาผ่านไปสมมุติขึ้นไปถึงตรงนี้เดี๋ยวนะฮะสมมุติว่ามันขึ้นไปถึงตรงนี้มันผ่านไปแล้วครับลุงทำยังไงดีไม่ได้ซื้อ
ครับ
ก็ดูตรงนี้สิถ้ามันอยู่ตรงนี้ปั๊บเราก็ต้องซื้อที่ตรงนี้นี่เห็นไหมเลื่อนตามใหม่นะเนี่ย
ค่ะ
ถ้าลงไม่ถึงนะ A B C ก่อนก็ซื้อที่ break new high ก็ซื้อตรงนี้ครั้งที่สองถ้าเชื่อก็รวยอีกแล้ว
ครับ
<laughs> ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะจนกระทั่งครั้งสุดท้ายอันเนี้ยนะฮะครั้งครั้งสุดท้ายของเราปัจจุบันเนี่ยนะถ้าเราเริ่มต้นจากต่ำสุดอันนี้นะครับเราสมมุติว่าหนึ่งเป็นอันนี้เห็นไหมฮะยอดนี้
ครับ
ลงมาถึงไหมไม่ถึงไม่ถึงปั๊บ break new high ซื้อก็ซื้อตรงนี้ซื้อไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วอ่ะก็ซื้อตรงนี้ซื้อเมื่อวันสองวันนี้เองอ้าวลืมอีกไม่ซื้ออีกขึ้นไปถึงตรงนี้แล้ว <laughs> ทำยังไงล่ะก็รอสิครับรอว่ามันลงถึงไหมถ้าลงมาถึงตรงนี้ก็ซื้อที่รอที่เป้าเนี่ย
อืม
ถ้าลงไม่ถึงก็รอ break break new high เพราะฉะนั้นจังหวะซื้อเนี่ยในตลาดแบบนี้เนี่ยมันมีตลอดเวลา
ครับ
แต่ทำไมต้องรอ break new high ต้องรอให้มัน form form เป็น running flat เป็นอะไรก่อนเพราะอะไรเพราะจะได้กำหนดจุด stop loss ได้
ครับ
ค่ะ
เพราะถ้าเราคิดว่าเป็น running flat หนึ่ง A B C อย่างนี้ซื้อตอน break new high เราก็ต้อง stop loss ที่ most significant low คือตรงนี้ ตรง A
อืม
อ่าฮะค่ะ
อืม
เห็นไหมฮะ การทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อหา stop loss นั่นเองอะว่า stop ตรงไหน เพราะในการลงทุนเหมือนในหุ้นเนี่ยเห็นไหมกฎสามข้อของหุ้นเนี่ยมีอะไรบ้างที่ได้กำไรเนี่ยหนึ่งคุณต้องมี stop loss ถูกไหม
ครับ
อือฮึ
สองคุณต้องมี stop loss ถูกไหม
ฮะ
สามคุณต้องมี stop loss ถูกไหม
ครับ
ว่ากฎมันมีแค่สามข้อฮะมันมีแค่
สามสามคำเลยค่ะ ค่ะ
ครับ
สามข้อเพราะฉะนั้นเราต้องหาให้เจอว่ามันอยู่ที่ไหน
คุณลุงฮะ และและถ้าภาพอย่างนี้เนี่ยภาพที่ตัวเลขล่าสุดรู้สึกอยู่ประมาณหกหมื่นหกหมื่นหกกว่าๆละ
ค่ะ
อะ
มันมันจะไปยังไงครับสักหนึ่งสัปดาห์หรือว่าจุด stop loss จะอยู่ตรงไหนครับ
ดังนั้นนั้นอันนั้นไปยังไงวิชาหมอดูช่างมันนะ
อ่าค่ะ
จุด stop loss อยู่ตรงนี้ครับจุดต่ำสุดนี่ครับ
ครับ ฮะ
ห้าพันห้าหมื่นหกประมาณแถวนี้
อ่าค่ะ
เห็นไหมฮะ stop ทีละหมื่นดอลลาร์เอง
โอ้ห้าหมื่นหกเลยเหรอฮะ
เยอะ
ก็แค่หมื่นดอลลาร์คุณ
อืม อ๋อค่ะ
ในโลกของ Bitcoin ในหมื่นดอลลาร์มันจิ๊บจิ๊บเดียวนิดเดียวอะ
ค่ะ
แค่หมื่นดอลลาร์แล้วคุณจะไปซื้อหนึ่ง Bitcoin ทำไมล่ะ คุณซื้อหนึ่งส่วนพันของ Bitcoin ก็ได้เนี่ย
ค่ะ
อืม
คุณก็เสี่ยง risk ของคุณแค่สิบสิบดอลลาร์เอง
ครับ
ดีไหมเสี่ยงสิบดอลลาร์แต่ถ้าขึ้นเนี่ยขึ้นเป็น order of magnitude
อืม
อ่าค่ะ
ไม่ใช่สิบเป็นสิบเอ็ด สิบสองแต่จากสิบเป็นสิบยกกำลังสองยกกำลังสามยกกำลังสี่
ค่ะ
อืม
เห็นไหม
ครับ
คุ้มไหมคุ้มไหม
อืม
เพียงแต่ว่าที่มันพลาดกันไงไม่เข้าสักทีหนึ่งไม่เอาสักทีหนึ่งจะ
อืม
อืม
รอให้ลงมาลึกๆพอลงมาลึกๆก็ปอดอีกไม่กล้าซื้อ
ครับ
เห็นไหมเป็นอย่างนี้แหละครับเพราะไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเลย ถ้าเราวางกฎเกณฑ์ว่าเออถ้ามันลงไม่ถึงจะเป็น
อืม
running flat จะซื้อที่ break new high เลยมันก็ได้จุดซื้ออยู่เรื่อยๆแถมยังมีจุด
ค่ะ
stop loss อีก เห็นไหมจุด stop loss สักหมื่นดอลลาร์มันเยอะใช่ไหม
ครับ
คุณคุณเสี่ยงได้เท่าไหร่ล่ะ
อืม
ถ้าคุณเสี่ยงได้พันดอลลาร์คุณก็ซื้อหนึ่งส่วนสิบของ Bitcoin
โอ้ดี
ครับ
เท่าไหร่ก็สองสองแสนซื้อทีละสองแสนกว่าบาทโอเคไหม
วิธีตรงนี้ค่ะ ค่ะ
ครับ
เสี่ยงแค่พันนึงเห็นไหมหรือถ้าคุณมีเงินน้อยกว่านั้นอีกเอาหนึ่งส่วนร้อยก็ได้
อืม
อ่าฮะค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่มี excuse เลยนะฮะว่ามันถูกหรือมันแพง มันเป็น
อืม
ครับ
สัดส่วน
ค่ะ
สัดส่วน เวลาเสียเนี่ยก็เสียเท่านี้ limit loss
อืม
แต่กำไรเป็น order of magnitude
ครับ
เหมือนอะไรไหมเหมือนอะไรเหมือนซื้อ call option ไหม
อืม
ค่ะ
ในตลาด future ถ้าคุณเสียเนี่ยคุณเสียแค่นี้ call option เท่าเท่า premium
ครับ
แต่ถ้ามันขึ้นล่ะ ไม่อั้นเลยถูกไหม unlimited เห็นไหม
Unlimit ครับ ครับครับ
นี่ทำนองเดียวกันคุณวาง stop loss ตรงนี้เหมือน call option ไหม
ค่ะ
แต่ไม่ต้องจ่ายพรีเมียมเห็นหรือยัง
อืม อืม
ไม่ต้องจ่ายก่อนจ่ายทีหลังเมื่อลงมาแตะอันนี้
ครับ
ก็คิดซะว่าเล่น option สิ
อืม
ถ้าเสียเนี่ย limited loss เท่านี้
อืม
แต่ถ้าได้เนี่ย unlimited gain
อา
อืม
ค่ะ
จริงไหมฮะ เข้าใจตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าคุณไม่มีกฎเนี่ย
อาค่ะ
ถ้าคุณได้คุณได้ limit เท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเสียคุณไม่มี stop loss คุณเสียจนหมดหมดตูดอ่ะ
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน simple มากอ่ะ เห็นไหมว่า mindset เนี่ยวิธีคิดเนี่ยสำคัญที่สุด
ฮะ
ถ้าคุณไม่ไม่มี mindset อันนี้คิดไม่ออกนะฮะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
อืมอืมอืมค่ะ
แต่ถ้าคุณที่นี้ออกคุณก็เสี่ยงทุกครั้งเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทำอย่างที่ลุงว่า
อืม
stop loss สิถ้าเสียเสียนิดเดียว ถ้าได้คุณเป็น order of magnitude ขึ้นมา คุณรวยต้องไม่รู้กี่ครั้งแล้วอะ
ครับ
รวยจนเบื่อป่านนี้เบื่อ โอ้ยจะเอาเงินไปทำอะไรเบื่อเบื่อ นะ
ครับคุณลุงครับพอพอพอไป Bitcoin ไปแล้วเนี่ยกลับมาตลาดหุ้นหน่อยได้ไหมครับว่าเซ็ตเป็นยังไงสถานการณ์ล่าสุด
คือขั้นตอนการเทรดเหมือนกันนะฮะใช้วิธีคิดเหมือนกันเลยสถานการณ์ล่าสุดเราก็คิดว่านะฮะตอนเนี้ย
ครับ
นะฮะตอนนี้มันอยู่ที่ wave ใหญ่ของมันก็เป็น นะ จากนี่เลย นะฮะ อยู่ที่เป็น wave สามใหญ่เนี่ยแล้วลง A
อืม
ตอนนี้เรากำลังขึ้น B ที่บอกว่าอันตรายแล้วใกล้ถึงแล้ว
ครับ
ถ้าเป็น B เมื่อไหร่มันลง C มันลงวันนี้นะครับ ลึกเลย
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันใกล้ถึงจุด B ของเราแล้วเนี่ยฮะจาก A ไป
ครับ
B เนี่ยเราคาดว่ามันอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อันนี้พูดมานานแล้วนะพูดสองสาม
อืม
อืม
เดือนแล้ว
ครับครับ
ค่ะ
มันก็ไม่ถึงแล้วก็ไม่ลงอยู่แถวเนี้ย
เออใช่มันไม่ไปไหนอะฮะ
แต่ตรงนี้เนี่ยมันเข้าเขตอันตรายแล้ว
ครับ
นะฮะเข้าเขตอันตรายแล้วถ้ามีถ้าทางไม่ดีควรจะ stop loss
อืม
อืม
คราวนี้ถ้าเราเข้าที่เขียวนี่เนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราโดน false signal stop loss เสร็จแล้วแดงหนึ่งอัน
ฮะ
แล้วมันเขียวใหม่เมื่อวานนี้เรากลับไปซื้อใหม่เราขาดทุนตรงนี้ไปนิดเดียวเห็นไหม
ฮะ
เห็นไหมว่าเวลาผิดทางเนี่ยเราขาดทุนแค่นี้ฮะ สี่วันห้าวันเห็นไหม
ครับ
แต่เวลาถูกทางนี่โอ้โหเราเล่นยาวเลย
ค่ะ
อืม
ต้องมี mindset อย่างนี้ครับ เวลาผิดทางเนี่ยกี่ครั้งก็ไม่ว่าแต่เสียน้อยๆ
ครับ อืม
แต่ถ้าถูกอย่างต้องถ้าถูกทางต้องเอาถึงที่สุด
ครับ
ไม่ปล่อยกัดไม่ปล่อย เพราะฉะนั้นเสร็จตอนนี้ก็เหมือนกันนะฮะมัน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 พลาดมันแดงแล้วมัน
อืม
stop loss ไปแล้วแล้วมันเขียวใหม่ เขียวใหม่มันก็คง bullish ขึ้นน่ะแต่ลุงคิดว่าถึงจะเขียวใหม่นี่เถอะก็คง bullish ไม่มากอะไรหรอกลุงคาดว่ามันน่าจะอาจจะขึ้นไปที่ประมาณจากพันเจ็ดที่พูดอ่ะ
ครับไม่เกินตรงนั้น
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นขาขึ้นเนี่ยสั้นเราเล็ก
อืม
แต่ขาลงเนี่ยถ้าพลาดลงมาพันพันสอง
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าเสร็จเล่นไม่ได้แปลว่าเสร็จเนี่ยมีความเสี่ยง
อืม
ให้ระวัง ให้ระวังแต่คราวนี้ถ้ามันไม่ลงแล้วมันขึ้นไปนี้แล้วมันขึ้นทะลุไปเลยอ่ะขึ้นทะลุไปเลยก็แปลว่ามันจะเข้าโหมดซึ่งเป็น
อืม
bullish ครั้งใหญ่มากคือมันเป็นอันนี้มันเป็นสามนะฮะแล้ว A แล้ว B เดี๋ยวนั้นขึ้นไปเป็น strong B นะฮะซึ่งไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
อืม
B จะสูงเกินเกินเส้นน้ำเงินเนี่ยไม่ค่อยมี นะถ้ามีนะมันเรื่องใหญ่
อืม
มันจะไปอีกเยอะเลยมันจะ
ครับ
B แล้ว C C ตื้นตรงนี้แล้วไปลิบเลยทีนี้
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารอดู
อืม
ไม่เสียเงินการนั่งรอไม่เสียเงิน
นั่งนั่งรออย่างนี้ต้องมีหุ้นในพอร์ตด้วยไหมฮะ
เอาตามเขียวแดงนะฮะตามเขียวแดง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ตามเขียวแดง นะฮะหรือตามระบบอื่นของคุณคุณใช้ระบบอะไรก็ทำไปเป็น
ครับ
turtle trade เป็นอะไรก็ว่าไปนะฮะวิธีเทรดมีเยอะ
อืม
แต่ไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะใช้อันเดียว
อ่าอ่า
ค่ะค่ะ
อันใดอันหนึ่งอันเดียว เรารักษาระเบียบไปแล้วนั่งรอรอภาพใหญ่
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะครับเสร็จไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่อ่ะรอภาพใหญ่ที่น่าตื่นเต้นคือ Bitcoin
นี่
อืม
มีมีคนค่ะ
ตัวเสร็จเองเนี่ยนะที่น่าตื่นเต้นในตัวเสร็จเองเนี่ยนะฮะคือดูยกตัวอย่างหุ้นนะแปลกๆนะเช่นอะไรเช่นเราไปดู
ค่ะ
เดี๋ยวนะ ตัวตัวอย่างหุ้นแปลกๆเช่น เดี๋ยวนะฮะ เช่นในสมัยโบราณเนี่ย B อะไรนะ B อ่า เบอร์ในสมัยโบราณเราดู เอส ซี บี เนี่ยนะฮะตั้งแต่โบราณแล้วพอมี Bitcoin ผมบอกว่า เอส ซี บี เจ๊งแน่ทุกแบงก์อะเจ๊งแน่ Bitcoin มันเก่งกว่าใช่ไหมฮะ
ครับ
เราคาดการไว้ แต่ว่า เอส ซี บี เนี่ยดูภาพใหญ่นะมันขึ้นจากนี่ไปเนี่ยจากปีสองพันสี่ เนี่ยที่ประมาณสี่สิบบาทเนี่ยขึ้นไปถึงสองร้อยบาท แล้วมันลงมาต่ำสุดเนี่ยเมื่อปีสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ดแต่นี้นะที่หกสิบกว่าบาท มันฟอร์มหนึ่ง สองครับ พอฟอร์มหนึ่ง สองอย่างนี้เราทำ Fibonacci อ่า trade confirm มัน นะฮะ เนี่ยมันลงมาระหว่าง เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด เข้าตำราเราทุกประการ เพราะฉะนั้นจุดซื้อเราอยู่แถวนี้แถวที่ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ บาทเจ็ดสิบกว่าบาทตามตำราเห็นไหมจากเจ็ดสิบบาทวันนี้มันเท่าไหร่หนึ่งร้อยสี่สิบละ
ครับ
เห็นไหมครับว่าแป๊บเดียวมันเท่าตัว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดู pattern อย่างนี้ดีกว่า นะฮะ
อืม
หาไปว่าดูหนึ่งสองลึกหาซื้อไป เนี่ยไหนๆดูตัวนี้เราก็เห็นว่าถ้ากราฟเป็นอย่างนี้หนึ่งสองอย่างเงี้ยอนาคตเขาเนี่ยนับไม่ถ้วน ต้องชมแผนกบริหารที่เก่ง
แปลแปลว่าเทรนด์มันจะเปลี่ยนเลยใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยที่คุณพูด
โอ้โหอันนี้ต่อไปจะขึ้นพินาศสันตโลเลยครับถ้าเทรนด์แบบเนี้ย ในขณะที่แบงก์อื่นเนี่ยไม่ไม่เก่งขนาดนี้เพราะอะไรคุณดูนะถ้ามันหนึ่งสองลงลึกขนาดนี้นะ
อ๋อนี่
แปดสิบแปดจุดเจ็ด
อ่า
เนี่ยถือว่าเก่งมาก
อ่าอ่า
ในแบงก์อื่นถ้าเราดูอย่าง บี บี แอล
ครับ
นะก็เก่งนะฮะ บี บี แอล เนี่ยไม่ใช่เขาไม่เก่งนะฮะ เนี่ย อ่าอันนี้เราดูเนี่ยฐานนั้นเนี่ยหนึ่งสองมันลงแค่ หกสิบจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก มันไม่ลึกเท่า
ครับ
ไม่ลึกเท่ามันแสดงว่าระยะยาวเนี่ย อันเนี้ยจะไปสู้ เอส ซี บี ไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องย้ำท่านนักทุนนะครับว่าเราอ่ะกำลัง
เนี่ยฮะมันลงมาแค่ ลง
พูดถึงทิศทางทางเทคนิคไม่ได้พูดถึงว่า
ไม่ได้เชียร์
ราคาหุ้นตัวนี้จะซื้อหรือจะขายนะฮะต้องย้ำตรงนี้ก่อนนะครับ
ไม่ได้เชียร์ให้ซื้อหรือขายนะฮะเราให้ดูว่าการลงเนี่ยลงลึกถึง
ครับ
target เนี่ยมีกำลัง
อืม ครับ
ลงมาลึกอย่างนี้ไม่ถึง target เนี่ยไม่ใช่ไม่มีกำลังมีนะฮะมันขึ้นเหมือนกันแต่การขึ้นสู้ไอ้ตัวที่ลงลึกถึง target ไม่ได้ เห็นไหมฮะถ้าตัวนี้มันลงมาลึกถึงข้างล่างเส้นแดงข้างล่างล่ะโอ้โหเวลาขึ้นระเบิดเถิดเทิงเลย
ครับ อืม
นี่เป็นวิธีการดูนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยรวมๆเนี่ยนะฮะสิ่งที่น่าสนใจตอนนี้ก็อยู่ในโลกของ Bitcoin นะในโลกของหุ้นไม่มีอะไรอ่ะ
อืม
เพราะในโลกของ
อืม
Bitcoin เนี่ยนะมันมีทากฎการลงลึกเนี่ยหนึ่งสองลึกหนึ่งสองลึก confirm ตลอดเวลาอันนี้พอสามสี่มันก็เข้า
ค่ะ
กรอบของมันตลอดเวลา มันมีระเบียบของมันอยู่นะครับ
อืม ครับ
และอีกอย่างหนึ่งอ่า long term forecast มัน up มาก
อืม
เอ๊ะผมพูดเรื่อง inflation หรือยัง
ยัง
เคยพูดไหมว่าโลกนี้จะมี inflation ใหญ่อะนะฮะ
อ๋อคุยแล้วค่ะครั้งหนึ่งตอนนั้นที่มีการพูดว่าเอ่อตัวเงินเฟ้ออะค่ะน่าจะมากมากกว่าสามสิบสามสิบเท่าป่ะคะที่
เออ อ่าใช่ เออ
อ่า
คุณลุงบอก
เออเออเนี่ยดูดูอย่างอันเนี้ยนะอย่างอันเนี้ยอย่างอย่างอันเนี้ยลุงทำมาคร่าวๆนานแล้วเดี๋ยวซิอันเนี้ยอย่างอ่า
อันนั้น ค่ะ
commodity index ของจีนนะดูมันขึ้นอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะปีหนึ่งเนี่ยจาก
อืมอืม
อืมค่ะ
พันหกไปเป็นสามพันกว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
inflation จะไม่ขึ้นได้ยังไงอ่ะดูต่อไปอันเนี้ย
อืม
Dow Jones Energy Index นะ
ครับ
จากสี่สิบไปเป็นร้อยสี่สิบ
ค่ะ
อืม
ยังไง inflation ก็มาถ้า energy เป็นอย่างนี้ถูกไหมฮะ
อืม
ค่ะ
ต่อไป crude oil จากเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบ ไปเป็นแปดสิบ
ครับ
เห็นไหมฮะมัน inflation แน่ๆตัวเลขยังไม่มาแต่มาแน่เอาดูต่อไปดูอาหารสิ wheat wheat นะฮะจาก ห้าพัน ไปเป็น แปดพัน กว่าขึ้นน้อยหน่อยแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
อืม
แล้ว inflation จะอยู่ได้ยังไง สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก wheat เสร็จแล้วไปดูโอ๊ตอาหารเหมือนกันเนี่ยขึ้นจาก
อืม
สองพันเจ็ดร้อย ไปเป็น เจ็ดพันห้าร้อย เห็นไหมโอ๊ตซะตัวไปดู sugar น้ำตาลจาก เก้า เซนต์ per pound ไปถึง ยี่สิบ เซนต์ per pound เนี่ยโอ้โห
คือทุกตัวที่เป็น commodity ขึ้นหมด
หมด
ทั้งเป็น
นะคะ
ขึ้น
แบบเบาและแบบหนักขึ้นหมด
เราไม่ใช่ขึ้นวันธรรมดานะขึ้นแบบหลายร้อยเปอร์เซ็นต์สูงมากนะฮะ
อืม
ค่ะ
เนี่ยเราดู soybean สิฮะเนี่ย
ครับ
มันจะ reflect ไป soybean meal soybean oil อะไรอีกใช่ไหม
อืมอืมอืม
live แม้กระทั่ง live cattle เนี่ยวัวควายเนี่ยดูมันขึ้นอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
เนี่ยวัวควายนะขึ้นจากเท่าไหร่เนี่ยแปดสิบห้าไปเป็นร้อยสามสิบสอง
ครับ
ยังไงก็มาแน่ inflation อันนี้เตือนพวกเราไว้เลยนะฮะมาแน่ๆนะฮะ
ดังนั้นถ้า
อืม
ไม่มีทางเลย
inflation ค่ะ
ไม่มีทางเลยที่ใครจะหยุดยั้งได้
ถ้า inflation มาค่ะ ค่ะคุณลุงคะถ้า inflation มาอย่างนี้ปุ๊บการลงทุนมันยังไงคะคือเราต้องเตรียมรับกับยังไงบ้างคะ
ทุกอย่าง ทุกอย่างจะแพงขึ้นหมดยกเว้นเงิน
เนี่ยค่ะ
ก็คือเราต้องมีเงินเราก็ต้องไปลงทุนเราต้องหาวิธีลง
ถ้าใครเก็บเงินเนี่ย อย่าอย่าถือเงินอย่าถือเงิน
อย่าถือเงินอ่า
เพราะ inflation มามากๆที่อย่างที่ผมบอกขนมครกก็แพงขึ้น
อืม ค่ะ
ครับ
แพงขึ้นหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเงินเนี่ยอย่าถือเป็นเงินสดอย่าถือเป็น cash ในธนาคาร
อืม
ไม่ต้องคิดเลยเอาเงินไปฝากกินดอกเบี้ยเอาเงินนู้นอะไรไม่ต้องคิดเลยนะฮะ ถึงแม้เขาเดี๋ยวนี้เขานิยมอะไรเนี่ยเป็นลดภาษีอะไรกันใช่ไหม
ใช่แอลที
ค่ะค่ะ
เอฟเอสเอ
เออ อะไรก็ไม่รู้อะ
อ่า
สเอฟอาร์
แอล เอ็มเอ็น
เอ็มเอฟ
โอพีอะไรก็ไม่รู้อะ
อะไรเงี้ย แอลทีเอฟ เดี๋ยวนี้ไม่มีละ อืม
แอลเอ็ม เอ็น โอ พี คิว อาร์ เอส ที อะไรช่างก็เถอะลดได้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เราเจอ inflation กินซะห้าสิบหกสิบยังไงก็ไม่รอดครับ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้ทุกคนตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตั้งหลักให้ดีว่า ไม่เอาแล้วเงินสด นะฮะขอให้
อืม
ถามค่ะ
ไม่เก็บละเงินสดเก็บเป็น security แทน
ถาม อ่าถามคุณลุงเก็บเป็นประเภทไหนบ้างคะเห็นทองชัดๆและที่คุณลุงแล้วก็
ถ้าให้ดีที่สุดก็ที่ดินทองคำบิตคอยน์สามตัว
ค่ะ
ที่ดินทองคำ Bitcoin อ๋อ
ค่ะ
สามตัว
อืมอืมอืม
ค่ะอืมที่คุณลุงไป
เห็นพวกเศรษฐีไหมฮะที่เขาที่เขาดูกันว่าตระกูลเจียรวนนท์มีเท่าไหร่ก็ล้านกว่าไร่
ค่ะ
นะตระกูลอะไรที่ขายเบียร์ชื่ออะไรนะ
อ่า คุณเจริญหา
เอ่อเจริญ
เออนั่นก็นั่นก็เก้าแสนกว่าไร่ใช่ไหมตอนนี้ก็ล้านกว่าไร่เข้าไปแล้ว
อ่า
แล้วตระกูลอะไรอีกเยอะแยะเลยเห็นไหมฮะว่าเขามีคนละล้านไร่
อ่าค่ะ
แล้วเงินทองเขามีเท่าไหร่เขาเป็นหนี้ครับ
เออ
เจ็ดพันล้านแปดพันล้าน
อ่าค่ะ
เออ
แล้วหนี้เขาเนี่ยด้อยค่าลงเห็นไหมด้อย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 ลงมา เขาเอาหนี้เนี่ยกู้มาด้อยค่าลงไปซื้อที่ดินแล้วที่ดินเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
ส่วนที่เขาซื้อเราไม่รู้ซึ่งเช็คไม่ได้คืออะไรทองคำ
อืม
ค่ะ
มหาศาลแล้วก็ Bitcoin มหาศาล
ครับ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ย คนชั้นกลางซึ่งแปลว่าคนจน <laughs> อย่ามัวแต่เก็บเงิน นะครับ
อืม
ได้เงินเท่าไหร่ลุงเตือนไว้เลยนะเปลี่ยนเป็น Bitcoin ให้หมด
อันนี้แล้วแต่ความชอบเมื่อกี้คุณลุงบอกแล้วที่ดินก็ได้ทองคำก็ได้ Bitcoin ก็ได้
ที่ดินมันที่ดินมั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 นไอ้ เขาเรียกอะไร
นะคะ
มันเปลี่ยนเป็นเงินยากฮะ
ตอนนี้มีกฎหมายที่ดินด้วยนะฮะกฎหมายภาษีที่ดินด้วย
ต้องรอเป็นปี
อืมค่ะคุณลุง
ใช่แล้วกว่าจะเปลี่ยนเป็นเงินน่ะมันยากเห็นไหม liquidity มันต่ำ
อืม ครับ
แหมค่ะ
ทองคำ liquidity ก็ต่ำกว่าจะเดินไปร้านแม่ทองสุกใช่ไหมใช้เวลาเป็นชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
Bitcoin กดคีย์ปึ้งเงินเข้าบัญชีเลย
อืม เออ
liquidity มันสูงปลอดภัยกว่า
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
trace ไม่ได้รัฐบาลไม่มีทางรู้ว่าคุณมีเท่าไหร่ที่ไหนยังไง
อ๋อ
<laughs>
แต่ไม่ต้องหมดแต่ไม่ต้องหมดทั้งหมดที่เรามีก็ได้นะคุณลุงเดี๋ยวมันจะหมดซะก่อน
ภาษีเนี่ย ภาษีเนี่ยยินยอมยินยอมจ่ายเต็มที่เลยภาษี
ค่ะ
เออ
ค่ะ
คุณช่วยดูซิว่าของอยู่ที่ไหนถ้าหาเจอจะยอมจ่าย
เออ
เขา
<laughs>
โลกนี้ไม่
เขาถึงจะบี้บี้เก็บอยู่เนี่ย
ไม่มีทางเจอไม่มีทางเจอครับเพราะมันมันคนละโลกกันครับ
ค่ะ ค่ะ
เออ
คนละโลกกัน
อ่าพูด ค่ะพูดถึง Bitcoin มีคนสอบถามตัวอื่นด้วยนะคุณลุงอย่างเช่น Ethereum แล้วก็
ขึ้นอีกครับขึ้นอีกลิฟต์เลย
A A เอ ดี เอ อะค่ะ
เอ ดีเอ
อ่าอ่าอ่า
นี่มันมาพร้อมกับไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้
อ่า
non fungible token มีแรงต่างนะซึ่งตรงนี้มีปัญหานะฮะ
ครับ
ค่ะ
อาจจะมีปัญหาแต่พวกนี้ไปอีกฮะถ้าเอาตัวหลักดีกว่าดู Ethereum นี่ Ethereum ไปอีกไกลเลย
อ่าอ่าดูอิตาเลียม
Ethereum Ethereum เนี่ยคือคู่ขี้มากับตัว
Ethereum เนี่ยอีทีเอช
Bitcoin เลยแต่ว่าเขาบอกว่าราคานี้ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันคือปรับตัวขึ้นดีเหมือนกันนะคุณลุง
ใช่เพราะว่าเขามีเขามีฟังก์ชันนะเขามีคุณค่าในตลาดนะเขามีของจริงนะเนี่ยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เนี่ยนี่คือ Ethereum นะฮะ
ค่ะ
Ethereum เนี่ยมันเริ่มต้นจากเท่าไหร่จากศูนย์เนี่ยขึ้นไปเป็น ห้าพัน
ครับ
น้องๆ Bitcoin นะหนึ่งส่วนสิบของ Bitcoin นะทำเล่นมา
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
อืมอืมอืม
นะ ห้าพันเนี่ย Ethereum แล้วยังจะขึ้นต่ออีกไปอีกเยอะ
อืม
ราคาราคาเป็นยังไงคะทางด้านระบบที่คุณลุงวางไว้ของ Ethereum ค่ะ
Ethereum ตอนนี้มันอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะครับเรายังอยู่ใน
ค่ะ
bullish trend
ครับ
เข้าซื้อตั้งแต่นี้ซื้อครั้งสุดท้ายที่สามประมาณ สามพัน กว่า นิดหน่อย
ค่ะ
อืม
นะฮะก็ได้กำไรแล้วตอนนี้ประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือน
ครับ
ค่ะ
เห็นไหมฮะเดือนเดียว สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะไปฝากแบงค์ทำไมได้ดอกเบี้ยสลึงหนึ่ง นะ
อ่าค่ะที่บอก bullish นี่คือ
จบครับ
bullish นี่ยังไงคะตัวตัวถัดไปหรือยังไงคะคุณลุง
ถัดไปมันจะไปเท่าเท่าไหร่ฮะคุณลุงตอนนี้ที่อยู่สี่พันเจ็ดสี่พันแปด
Ethereum ถ้าถ้าให้ จะดูเป็นถัดไปเท่าไหร่มันก็ต้องเป็นเป็นเป็นวิชา อีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวทำให้เอาคาดการณ์นะว่าถัด
ฮะ
ค่ะ
ไปสอง สาม สี่ นะ ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด คาดว่าจะไปถึงที่ เจ็ดพันดอลลาร์ครับน่าจะภายในปีนี้เร็วๆเนี้ยอาจจะไม่กี่เดือน เจ็ดพัน ดอลลาร์ อีกคืออีก
อิตาเลียนเนี่ยฮะคุณลุง
เอออีกประมาณไม่ใช่
คุณลุงวางวางไว้ค่ะ
เจ็ดพันอ่า ห้าพัน เจ็ดพัน ใช่ใช่ตอนนี้มันประมาณ หกพัน ใช่ไหม ห้าพัน หกพัน
ค่ะ
ก็น่าจะไปที่ประมาณ เจ็ดพัน นะฮะ
ลุงคาดการณ์ไปที่เจ็ดพันดอลลาร์ต่อหนึ่ง
นะขั้นต้นนะขั้นต้นขั้นต้น
Ethereum นะขั้นต้นโอ้โหอ่ะโอ้นี่
โอ้โห
bullish สุดๆเลยนะคุณลุง
อันนี้ bullish มากครับ bullish มาก
ค่ะโอ้โห
bullish น้อยน้อยกว่า Bitcoin
อ๋อ
นะ ส่วนไอ้ตัว
<laughs> ค่ะ
เหรียญอื่นๆเนี่ยมันมันพิงอ่ามันมันอิงอิง
อืม
Ethereum อีกทีอย่างเช่น เอ ดี เอ
ค่ะ
นะ เอ ดี เอ ยู เอส ดี เนี่ย นะมันขึ้นสาหัสกว่าเห็นไหมดูสิ
<laughs> อืมอืม
เนี่ยเพราะมันอิงก็อยู่อีกทีขึ้นมันรุนแรงมันขึ้นจากเท่าไหร่เนี่ยจากตรงนี้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
ไปเป็นสามอ่ะ
ครับ
กี่กี่ order of magnitude เนี่ยเห็นไหมแต่ตอนนี้มันเริ่มลงแล้วมีปัญหานะฮะ
ค่ะ
อืม
มันแดงแล้วยังไม่ใช่จังหวะซื้อต้องรอ
ครับ
ค่ะ
ถ้าคนที่ซื้อเดิมซื้อเขียวนี่ขายแดงนี่ก็รวยไปครั้งนึงแล้วอันนี้แดงนี่ก็รวยอีกครั้งหนึ่งแล้ว
อืม ครับ
พวกนี้มันรุนแรงฮะเพราะว่ามันเป็นมันมันเป็นไม่ใช่เหรียญในตัวมันเองมันเป็นเหรียญซึ่งไปอิงกับเขาอีกทีนึง
อืม ดังนั้นเหรียญที่ตัวมันเอง Bitcoin Ethereum มีตัวอื่นไหมคะคุณลุงที่มันยังพอแบบมั่นใจได้
ใหญ่ๆเอาแค่สองตัวนะฮะจริงๆมีแค่สองตัว
ค่ะ
อ่า
เนี่ยนะฮะใหญ่ๆก็แค่นี้เอง
อ่าโอเค